วันนี้ผมก็จะมาดูกุ้งที่เลี้ยงไว้วันก่อนนะครับ มันโตหรือยัง แต่น้ำโคตรแรงโคตรเฉียว น้ำเชี่ยวมากครับ อันตรายนะครับ ถ้าไม่ชำนาญพื้นที่ ดูดิ น้ำขุ่นด้วยครับ เดี๋ยวนี้ก็ ดำลงไปเลยนะครับ อันนี้ผมใช้ไฟฉายส่องนะครับ นี่โคตรสว่างเลยครับไฟฉาย นี่ตอนนี้ก็ ผมดูผ่านกล้องนะครับ เพราะ มองดูด้วยตาเปล่ามันไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ อ้าว ทำไมเหลือแค่นี้ล่ะ อ้าว ตัวใหญ่ๆหายไปไหนหมดแล้ว ใครขโมยครับ เอามาคืนด้วย เอาในโพรงนี่ก็ไม่มี ไม่มีครับ โล่งเลยครับ ไม่มี กุ้งผมหายไปประมาณ ยี่สิบตัวครับ ใครขโมยเอามาคืนด้วยนะครับ เดือดร้อนมากครับ รบกวนด้วยครับ <laughs> ดูครับน้ำวนนะครับ อันตรายครับ ว่ายไม่ไปครับ น้ำมันวนครับ มันดูดครับ น้ำตรงนี้ครับ อันตรายนะครับ แต่ผม เซียนไงครับ เทพนะครับ นี่ น้ำอย่างขุ่นครับดูดิ น้ำเยอะด้วย นี่